ป้าแมวยันไม่เคยเอ่ยชื่อยุ้ยเตรียมฟ้องคนเม้นมนุษย์ป้าหิวเงิน กลายเป็นกระแสตีกลับทันทีนะครับเมื่อนักแสดงสาวชื่อดังยุ้ยจีรนันท์มโนแจ่มออกมาชี้แจงผ่านไลฟ์สด TikTok หลังถูกโยงว่าเป็นดาราสาวที่นักแสดงอาวุโส รุ่งกานดาเบญจมาภรณ์หรือว่าป้าแมวดาวพระศุกร์ออกมาแฉว่าจะดูแลตลอดชีวิตแต่ไม่เคยให้เงินเลยแถมยังนำชื่อของป้าแมวไปออกสื่อทำให้คนอื่นที่เขาอยากจะช่วยเหลือป้าแมวเขาก็เข้าใจผิดว่าป้าแมวมีคนช่วยเหลือแล้วแต่ทางยุ้ยได้ยืนยันว่าไม่ใช่ตนเพราะไม่เคยพูดว่าจะดูแลป้าแมวไปตลอดชีวิตแถมยังขอโทษป้าแมวอีกด้วยว่าถ้าการลงรูปในไอจีวันนั้นแล้วทำให้ทุกคนผิดหวังยุ้ยขอโทษด้วยขอโทษป้าแมวที่ถือวิสาสะเอารูปเลขที่บัญชีของป้าแมวมาลงในสื่อของตัวเองแล้วก็ไม่เคยไปพูดที่ไหนทำให้ชาวโซเชียลเห็นใจเธอเป็นอย่างมากรวมไปถึงแฟนหนุ่มของสาวยุ้ยอย่างทันธนากรถึงกับทนไม่ไหวนะครับออกมาโพสต์ข้อความไล่ยาวแคปชั่นแซบพอสรุปใจความสั้นๆได้ว่าชื่อย่อที่ใส่อักษรมาทุกตัวไม่สนจิตใจของคนที่ถูกตีตาด้วยอักษรไม่กี่ตัวแชร์เท่ากับช่วยช่วยเหลือเท่ากับต้องโชว์สลิปการโอนเราช่วยไปก็ไม่ได้บอกใครต้องโพสต์ว่าโอนเงินไปเท่าไหร่เรามีความสุขแบบนี้การช่วยคนใครสะดวกแบบไหนก็ร่วมใจกันทำสุดท้ายผลลัพธ์ก็คือให้ส่งถึงผู้ที่รับอย่างดีที่สุดยุ้ยเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งมากมีแต่พลังบวกที่ดีให้กับทุกคนเหตุการณ์ตอนนี้ที่เกิดขึ้นเขาเสียใจนะรู้ให้จริงก่อนจะเขียนอะไรนะครับด่าผมได้แต่อย่าด่าภรรยาผมในสิ่งที่เขาไม่ได้เป็นล่าสุดป้าแมวได้ออกมาชี้แจงว่าน้องขอโทษก็รับคำขอโทษน้องไม่ได้โกรธน้องเลยแม้แต่นิดเดียวป้าแมวก็ไม่ได้พูดถึงชื่อน้องแม้แต่สักนิดคนตีความกันเองเพราะเคยเห็นข่าวนี่ไงคนก็เลยเข้ามาถามว่าได้จริงไหมเราก็พูดจริงว่าเราไม่ได้แค่นี้แต่เราก็ไม่เคยเอ่ยชื่อน้องเราไม่ได้โกรธน้องรักน้องเหมือนลูกเหมือนหลานเหมือนเดิมไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่ได้โกรธกันค่ะที่จริงแล้วป้าแมวต้องการงานอยากทำงานที่สุดบางคนก็ด่าว่าไม่คิดจะทำมาหากินหรอคอยเอาเงินคนนั้นคนนี้ก็เลยเข้าไปตอบคอมเมนต์ว่าขอโทษนะคะก็ทำงานอยู่เขาก็ขอโทษมาว่าขอโทษนะครับผมแรงไปหน่อยคนตีความผิดเป็นบางคนเท่านั้นป้าแมวเข้าไปอ่านเม้นต์เขาก็เม้นต์กันว่าอ่านให้รู้เรื่องอย่าเพิ่งไปตีความเขาเข้ามาของานแล้วเขาเล่าว่ามันมีแบบนี้แล้วก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่ามนุษย์ป้าหิวเงินนี่กำลังตามอยู่ว่าคือใครกันต้องจัดการต้องฟ้องค่ะเราแค่ต้องการชี้แจงในมุมของเราเท่านั้นเองต่างฝ่ายต่างชี้แจงว่าอะไรเป็นอะไรน้องเขาอยากจะช่วยแต่น้องเขาไม่ได้บอกเราถ้าน้องเขาบอกเราก็จะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง